สวัสดีค่ะ เด็กๆเกรด3ทุกคนนะคะ เกรด3และป.3 ทุกคนเลยค่ะ วันนี้เรามาเจอกันในคาบที่ 3 นะคะ จะเป็นคาบที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องจังหวะกันนะคะเนาะเพราะว่าเด็กๆได้เรียนรู้เรื่องโน้ต เรียนรู้เรื่องเสียง เรียนรู้สัญลักษณ์มือไปแล้วว่าใช้อะไรบ้างหรือเรียกว่า hand sign นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเรียนรู้เรื่องจังหวะนะคะ ก่อนจะถึงตรงนั้นครูฝนอยากจะทบทวนโน้ตก่อน เพราะว่าตัวเรื่องโน้ตเนี่ยสำคัญมากในการเรียนว่าเด็กๆจำได้หรือเปล่านะคะ โน้ตประกอบไปด้วยตัวอะไรบ้างเด็กๆ โด เร มี ฟา ซอน ลา แล้วก็ตัว T นะคะ ถ้าเป็นภาษาอังกฤษคือ C D E F G A และก็ B ค่ะ เด็กๆจำได้นะคะ ตรงนี้สำคัญมากเลยสำหรับเรื่องโน้ตก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องจังหวะกันค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน เดี๋ยววันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องจังหวะกันนะคะ เด็กๆทุกคนทราบไหมคะว่าจังหวะหมายถึงอะไร จังหวะมีเสียงได้ไหม และจังหวะเป็นเสียงเงียบได้ไหม ไม่มีเสียงได้หรือเปล่านะคะ จังหวะคืออะไร จังหวะนะคะคือความสม่ำเสมอนะคะ เท่าเท่ากัน เรียกว่าจังหวะนะคะ ในที่นี้เดี๋ยวเราจะมาเรียนรู้กันโดยเราจะมีสัญลักษณ์ในการแทนในการเรียนเรื่องจังหวะกันนะคะ เด็กๆ อันแรกเลยนะคะที่ครูฝนจะนำขึ้นมาก็คือไก่ เด็กๆเห็นไก่ใช่ไหมคะ ไก่ภาษาอังกฤษคือคำว่า chicken นะคะ chicken ไก่ เราจะมาแทนตัวไก่กับจังหวะกันนะคะ ไก่หรือคำว่าทิทินะคะ ไก่ และคำว่าทิทิคืออันนี้นะคะที่เราจะทำเรื่องจังหวะกัน หลังจากนั้นแล้วอีกสัญลักษณ์หนึ่งที่ครูฝนจะใช้ก็คือไข่นะคะ ภาษาอังกฤษไข่ก็คือ egg นะคะ egg egg กับคำว่าทานะคะ egg และทาสองสัญลักษณ์นี้นะคะที่ครูฝนจะใช้ในการเรียนเรื่องจังหวะกันค่ะนักเรียนทุกคนคะ เมื่อกี้ครูฝนสอนไปแล้วเรื่อง chicken กับ egg ใช่ไหมคะ ทีนี้เราจะมาดูแบบฝึกกัน จะมีแบบฝึกมาให้เด็กๆได้ลองร้องไปพร้อมกับครูฝนดูว่าการร้องตัวจังหวะเนี่ยเป็นยังไง โดยเรามีคำว่า egg แล้วก็มีคำว่า chicken ในแบบฝึกที่1นะคะ เด็กๆดูนะคะ ครูฝนร้องให้ฟังก่อน ให้ร้องจังหวะให้ฟังก่อนนะคะ 1 2 3 4 egg egg chicken egg chicken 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 egg โอเค ทีนี้ต่อนะคะ เด็กๆลองร้องดูพร้อมนะคะ ไปพร้อมครูฝนค่ะ Egg egg chicken egg chicken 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 egg อีกทีนะคะ กันลืม พร้อมนะคะ A A chicken A chicken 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 A นี่คือแบบฝึกที่ 1 นะคะ เด็กๆน่าจะสนุกแล้วก็น่าจะเข้าใจเรื่องจังหวะมากขึ้น ทีนี้เรามาดูแบบฝึกที่ 2 กันค่ะเด็กๆ แบบฝึกที่ 2 นะคะ ทีนี้ลองมาดู 1 2 3 4 A chicken chicken A chicken A chicken A อีกทีนะคะ เด็กๆลองร้องตามครูฝนดูนะคะ A chicken chicken A chicken A chicken A อีกทีนะคะ เด็กๆพร้อม แบบฝึกที่ 2 นะคะ A chicken chicken A chicken A chicken A นี่คือจังหวะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนกัน 1 กับ 2 ก่อนที่เราจะไปในรูปแบบของโน้ตกันนะคะ ดูแบบฝึกที่ 1 ค่ะ พร้อม one two three A A chicken A chicken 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 A แบบฝึกที่ 2 ค่ะ one two three A chicken chicken A chicken A chicken A ได้นะคะเด็กๆเดี๋ยวเราจะได้ไปทบทวนกันค่ะ ในข้อที่ 3 นะคะ เด็กๆดูค่ะ จะร้องโน้ตนะคะ เป็นตัวโน้ตว่า ทา ทา ทิ ทิ ทา ทิ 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 ทา อีกทีนะคะ เด็กๆ ทา ทา ทิ ทิ ทา ทิ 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 ทา นี่คือแบบฝึกที่ 3 ถ้าเด็กๆกลัวจะงงนะคะ เด็กๆก็ชี้ทุกตัวเลยที่เราจะร้อง เพราะว่าเรายังเป็นเด็กอยู่ เพราะนั้นเบสิกเบื้องต้นเนี่ยยังไงเนี่ยเด็กๆก็อาจจะต้องชิมทีละตัวไปก่อน เราจะไม่เหมือนพี่ๆเขาที่เขาจะได้กันแล้วนะคะ ทีนี้มาดูแบบฝึกที่ 4 ค่ะ เด็กๆดูแบบฝึกที่ 4 นะคะ เอ๊ะลองเริ่มต้นด้วยตัวอะไร มาดูกันนะคะ ทา ทิ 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 ทา ทิ ทิ ทา ทิ ทิ ทา อีกทีนะคะ เด็กๆพร้อมค่ะ ทา ทิ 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 ทา ทิ ทิ ทา ทิ ทิ ทา ได้ไหมคะ ง่ายแล้วใช่ไหมคะ ทีนี้เด็กๆมาดูแบบฝึกที่ 5 กันค่ะ แบบฝึกที่ 5 ลองมาร้องกันนะคะ พร้อมนะ ทิ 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 ทา ทิ ทิ ทา ทิ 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 ทา อีกทีนะคะ เด็กๆพร้อมสำหรับแบบฝึกที่ 5 นะคะ พร้อมค่ะ ทิ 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 ทา ทิ ทิ ทา ทิ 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 ทา เด็กๆได้นะคะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาทบทวนอีกหนึ่งรอบก่อน ดีไหมคะ เอาหมดเลย 1 2 3 4 5แบบฝึกที่ 1 ค่ะ ทีนี้เรามาเปลี่ยนเพื่อความสนุกเด็กๆ ลองร้องหลายๆรอบ ร้องแบบหลายๆแบบดูจะได้ไม่น่าเบื่อนะคะ และสนุกแล้วเราจะได้เรียนรู้เรื่องจังหวะเพิ่มขึ้นด้วย เด็กๆดูนะคะ แบบฝึกที่ 1 A A chicken A chicken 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 A แบบฝึกที่ 2 ค่ะ A chicken chicken egg chicken egg chicken egg พอมาดูแบบฝึกที่ 3 เด็กๆเริ่มสนุกแล้วเราลองมาปรับกันนะคะ เป็นโน้ต ทา ทา ทิ ทิ ทา ทิ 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 ทา นะคะ เด็กๆลองไปฝึกดู แบบฝึกที่ 4 ค่ะ พร้อมนะคะ ทา ทิ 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 ทา ทิ ทิ ทา ทิ ทิ ทา นี่คือแบบฝึกที่ 4 นะคะ และมาดูแบบฝึกที่ 5 กันค่ะ เด็กๆ พร้อมนะคะ ทิ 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 ทา ทิ ทิ ทา ทิ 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 ทา และนี่คือเรื่องเกี่ยวกับจังหวะนะคะ การแบบฝึกแล้วก็เรียนรู้เรื่องจังหวะกันในคาบนี้นะคะ ยังไงเดี๋ยวเราเรียนรู้กันแล้วเดี๋ยวต่อไปเรามาเจอกันในคาบต่อไปค่ะ เด็กๆ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องจังหวะกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เด็กๆจะเห็นว่ามีทั้งหมดเนี่ย 5 แบบฝึก เดี๋ยวเราจะมาทบทวนกันนะคะ ดูแบบฝึกที่ 1 นะคะ egg แล้วก็ chicken นะคะ egg หรือมาแปลก็ถ้าเป็นโน้ตตัวดำคือคำว่าทานะคะ แล้วก็ chicken ก็คือตัวขบเบ็ด 1 ชั้นเป็นทิทินะคะ ทีนี้เรามาทบทวนแบบฝึกที่ 1 กันก่อนอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ว่าเด็กๆยังจำได้อยู่ไหมนะคะสำหรับแบบฝึกที่ 1 เลยนะคะ เราจะเริ่มจาก egg egg chicken egg chicken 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 egg นี่คือแบบฝึกที่ 1 นะคะ ทีนี้เรามาดูแบบฝึกที่ 2 กัน แบบฝึกที่ 2 เริ่มจาก egg chicken chicken egg chicken egg chicken egg นี่คือแบบฝึกที่ 2 นะคะ ทีนี้เราจะเปลี่ยนจาก egg และ chicken มาเป็นทาแล้วก็ทิทินะคะ ในแบบฝึกที่ 3 เด็กๆพร้อมนะคะ แบบฝึกที่ 3 ค่ะ ทา ทา ทิทิ ทา ทิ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 ทา นี่คือแบบฝึกที่ 3 นะคะ เด็กๆมาจากแบบฝึกที่ 3 เรามาดูแบบฝึกที่ 4 กันนะคะ แบบฝึกที่ 4 เด็กๆลองร้องสิคะทำได้ไหม เริ่มจาก ทา ทิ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 ทา ทิทิทา ทิทิทา แบบฝึกที่ 4 นะคะ หลังจากนั้นเด็กๆมาดูแบบฝึกที่ 5 กันค่ะ แบบฝึกที่ 5 พร้อมนะคะ เด็กๆ ทิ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 ทา ทิทิทา ทิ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 ทา นี่คือแบบฝึกทั้งหมดค่ะของจังหวะ นักเรียนทุกคนคะ หลังจากที่เราเรียนกันไปหมดแล้วทั้งเรื่องโน้ต เรื่องเสียง เรื่อง hand sign แล้วก็จบสุดท้ายด้วยเรื่องจังหวะนะคะครูฝนขอฝากนักเรียนและก็เด็กๆทุกคนทั้งเกรด 1 เกรด 2 และก็เกรด 3 ทั้งหมดเลยนะคะ อย่าลืมทบทวนนะคะ ทบทวนทุกแบบฝึกที่เราได้เรียนรู้กันไปนะคะ อย่าลืมทบทวนไม่งั้นเดี๋ยวลืม และเดี๋ยวเราได้เจอกันนะคะในวิชา Insight Music ค่ะ